ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยจากหลายหน่วยงานยังคงเดินหน้าภารกิจค้นหาชายวัย สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งสูญหายขณะล่องแพหาปลา ในลำน้ำแม่ตื่น บริเวณสะพานห้วยไม้หก ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่
เดิน shallow wading shallow มาเลยครับ ในในวันที่ถึงตลิ่งเนี่ยครับ เพราะทางนี้เดินขึ้นไปไม่ได้
มันห่างจากกองทรายสองร้อยเมตรเหมือนกันใช่
ก็ไกลอยู่ตรงแถวนี้
เอออันนี้เขาเข้าเส้นนี้บ่ครับ เส้นเนี่ยครับมันจะมีหนทางเข้าเส้นหนึ่งครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว อืมก่อนที่จะขึ้นดอยนะครับ
อันนี้จะ อ่าด้านนี้แหละที่มันดูพัดมีโอกาสจะติดสูงเลยครับ มาก วิ่งเร็วมากวิ่งแข่ง
ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน